สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับคุณครูยายแดงนะคะ เป็นไงคะลูก แบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายลูกทำนั้น ลูกทำเสร็จหรือยังคะของเมื่อวานคะ ใครทำเสร็จแล้วก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังทำไม่เสร็จก็ลูกทำให้เสร็จนะคะ เพราะว่าการเรียนคณิตศาสตร์เนี้ยเป็นการเรียนเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันนะคะ ใครยังทำไม่ถูกทำไม่เข้าใจนะคะ ลูกสามารถกลับไปเปิดดูคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งมาให้ได้นะคะ หากลูกดูคลิปวิดีโอแล้วยังไม่เข้าใจอีก ลูกก็สามารถโทรถามคุณครูได้ทุกเวลานะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่คุณครู แจ้งไว้ให้นะคะ 086-284-8369 นะคะ ทีนี้สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเนื้อหาเดียวกันกับเนื้อหาที่เรียนเมื่อวานนะคะ ก็คือเรื่อง การหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วนจำนวนคละ3จำนวนนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเนื้อหาที่ต่างกันไปนิดนึงก็คือ วันนี้เป็นการเรียนแบบไม่มีวงเล็บนะคะ วันก่อนเนี่ยนะคะ เราเรียนเรื่องการหาผลลัพธ์ของการบวก ลบ คูณ หาร และคนของเศษส่วนจำนวนคละ3จำนวนแบบ มีวงเล็บนะคะ เป็นไงคะลูกยังจำได้ไหมถ้ามีวงเล็บอยู่เราต้องทำไงคะ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ทีนี้วันนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าไม่มีวงเล็บมาให้เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะ นักเรียนทราบหรือยังคะทำยังไงคะ คุณครูทราบคุณครูรู้นะว่าบางคนเนี่ยรู้แล้วว่าทำยังไงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่า ถ้าไม่มีวงเล็บนี่เราจะทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะเราต้องกลับมาดู ข้อตกลงก่อน ทบทวนข้อตกลงนะคะ ข้อตกลงเกี่ยวกับลำดับขั้นการคำนวณที่มากกว่า1ขั้นตอนนะคะ ดูขั้นที่1ทบทวนนะ ขั้นที่1คำนวณในวงเล็บ เหมือนที่เราเรียนมาเมื่อวานนะคะเขามีวงเล็บมาให้เราก็ทำในวงเล็บก่อน ขั้นที่2คูณหรือหาร ถ้ามีเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารนะคะเราก็ให้คำนวณจากทางซ้ายไปทาง ขวา ขั้นที่3ถ้ามีเครื่องหมายบวกหรือลบก็ให้คำนวณจากทางซ้ายไปทางขวาเช่นเดียวกันนะคะ ข้อตกลง3ข้อนักเรียนจำได้นะคะ จำได้เก่งมากค่ะว่าไงนะข้อ1คำนวณในวงเล็บก่อน ขั้นที่2ถ้ามีคูณหรือหารให้คำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นที่3มีบวกหรือลบก็ให้คำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยนะจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกการใส่วงเล็บดูว่าถ้าวงเล็บต่างกันค่ามันจะเหมือนกันหรือต่างกันนะคะ เดี๋ยวให้ลูกเอาสมุดขึ้นมานะคะแล้วลูกก็เขียน ประโยค นี่ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะแล้วลูกเขียนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราใส่วงเล็บเนี่ยคำตอบมันจะ เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวให้ลูกคิดก่อนนะคะ กดตัวไหนให้ใหญ่ขึ้น มองเห็นไหม เดี๋ยวนะคะ ดูข้อที่1บรรทัดที่1นะคะลูกดูนะ16ลบ4หารด้วย2นะคะเรามาพิจารณาเครื่องหมาย มีพิจารณาเครื่องหมายนะคะมีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายหาร สองเครื่องหมายนี้ลูกทำเครื่องหมายก่อน อันไหนก่อนดีคะ ทำเครื่องหมายหารก่อน ทำหารก่อน โอเค ต่อไปบรรทัดที่2มีลบกับคูณทำอันไหนก่อนคะลูก เก่งมากทำคูณก่อนนะคะ ต่อไป บรรทัดที่3มีหารกับคูณทำไหนก่อน ถ้ามีหารกับคูณให้ทำจากซ้ายไปขวาแสดงว่าต้องทำหารก่อนหารอยู่ทางซ้าย ต่อไปนะคะ16ลบ4บวก2มีบวกกับลบทำยังไงคะทำจากซ้ายไปขวาโอเค ดูสิคะของลูกตรงกับของคุณครูไหม ตรงไหมคะ ทีนี้นะคะต่อไป เมื่อใส่วงเล็บเสร็จแล้วเราก็มาฝึกคิดคำนวณกันนะคะ ทำในวงเล็บก่อน อันที่1 2 3 4ดูนะคะ4หารด้วย2ได้อะไรคะได้ เท่าไหร่ลูกได้2ต่อไปก็เอา16มาลบ2ก็เหลืออะไรคะลูกเหลือ เท่าไหร่คะ16ลบ2เหลือ14ตรงกันไหมคะของลูกกับของคุณครู ของใครตรงกันบ้างเก่งมากของใครยังไม่ตรงลูกก็ทบทวนใหม่นะคะ ต่อไปลูกคิดข้อต่อไปนะคะข้อที่2ข้อที่2ในวงเล็บ4คูณ2ได้อะไรลูก4คูณ2ได้ อะไรคะ4คูณ2ได้8 ต่อไปนี่คือขั้นที่1เสร็จแล้วนะขั้นที่2ก็เอา16มาลบ8 16ลบ8เหลืออะไรคะ16ลบ8ก็เหลือ8ดูสิคะใครตรงกับของคุณครูมั่งคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3ในวงเล็บ16หารด้วย4ได้อะไรคะได้4 4คูณ2ได้อะไรคะลูก4คูณ2ได้8ต่อไปนะคะข้อที่4บวกลบต้องทำจากซ้ายไปขวา16ลบ4เหลืออะไรคะลูกเหลือ10 2 12บวก2ก็เป็น14โอเค อันนี้ที่1 1คืออันนี้ทำอันนี้ก่อน ต่อไปทำอันนี้อันนี้ที่2นะคะ ทดลองสักข้อหนึ่งนะ เดี๋ยวครูเขียนนะคะ18หาร3คูณ5ลูกฝึกคิดลูกฝึกคิด ลูกทำข้อไหนก่อน เสร็จหรือยังคะมาดูขั้นที่1ทำอะไรคะ มันมีคูณกับหารเราก็ต้องทำจากซ้ายไปขวาขั้นที่1ก็ต้องทำ18หารด้วย3ได้อะไรเอ่ยได้3 6 18ขั้นที่2ก็มาคูณกับ5 6คูณ5ได้เท่ากับ30ใครถูกบ้างคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งนะคะ25คูณ4หาร5ลูกคิดลูกคิดลูกคิด ลูกคิดดูสิคะทำข้อไหนก่อน มีคูณกับหารเหมือนกันก็ต้องทำจากซ้ายไปขวานะคะ25คูณ4ได้เลยคะ ได้100 100หารกับ5 100หารด้วย5 5 2 10 5 0 0ตอบ20ใครถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ อันครูเก็บนะคะต่อไปค่ะ ทีนี้เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูนี่นะคะจะ อธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูลองตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะเนี่ย ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองทำกันพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้ลูกมาดูนะคะว่า ตัวอย่าง3เศษ3ส่วน8เศษ3ส่วน8บวก2เศษ5ส่วน6ลบ1เศษ1ส่วน4เป็นเศษส่วน อย่างต่ำเป็นจำนวนคละเป็นจำนวนคละ มีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะคะทีนี้ถ้ามี3เครื่องหมายแบบนี้นะคะมีบวกกับลบเราก็ต้องทำจากข้อไหนคะเหมือนตัวอย่างเลย ถ้ามีบวกกับลบทำไงคะเมื่อมีบวกกับลบอยู่ในข้อไหน อยู่ในข้อที่3ขั้นที่3บวกหรือลบคำนวณจากซ้ายไปขวา ข้อนี้เราก็คำนวณจากซ้ายไปขวา แต่ก่อนที่เราจะคำนวณตรงนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นจำนวนคละอยู่เราต้องทำจำนวนคละเป็นอะไรเอ่ย จำนวนคละเขียนอยู่รูปเศษเกินด้วยนะคะเอาทีนี้จัดลำดับก่อน จัดลำดับนะคะมีบวกกับลบแล้วก็ทำบวกก่อนแล้วก็ใส่วงเล็บไปเลยบวก ทำบวกก่อนนะคะ เมื่อเราทำบวกก่อนตัวนี้ก็ยังไว้คงเดิม ทำในวงเล็บหรือใส่วงเล็บไปเลยนะคะทำบวกใส่วงเล็บไปเลยนะคะต่อไป ก็ทำให้เป็น เศษเกินเขียนจำนวนคล้ายเป็นเศษเกินตัวตั้งก็ยังชักลงมาเหมือนเดิมนะคะบวก6คูณ2ได้12 12บวก5ก็เป็นเศษ17ส่วน6ตัวนี้ยังคงกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ขั้นต่อไปค่ะ ทีนี้เราจะบวกกันนะคะเราจะบวกกันเนี่ย เราจะบวก ส่วนมันเป็น8กับส่วนมันเป็น6นะคะเราต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ครูเสนอเนี่ยให้นักเรียนนะคะใช้ ตารางคูณนะคะตารางคูณนะคะ ตารางคูณนะคะตารางคูณมี6กับมี8นะคะมี6กับ8 8นี้เครื่องหมายคูณ1 2 3 4นะคะ6คูณ1ได้6 6คูณ2ได้12 6คูณ3ได้18 6คูณ4ได้24นะคะ ต่อไปเอา8นะคะ8คูณ1ได้8 8คูณ2ได้16 8คูณ3ได้24 8คูณ4ได้32ทีนี้ลูกมาสังเกตดูนะคะว่า มีตัวไหนบ้างที่เท่ากันก็มีเท่าไหร่คะ 24 นะคะ แสดงว่าเนี่ยเราจะต้องทำตัวส่วนนี้ให้เป็น 24 นะคะทำส่วนให้เป็น 24 ทีนี้เรามาดูว่า 6 คูณอะไรได้ 24 คะ แล้วก็ 8 คูณอะไรได้ 24 6 คูณอะไรคะ 6 คูณ 4 แล้วก็ 8 คูณ 3 ต่อไปเรามาดูต่อนะคะ ได้แล้วนะคะ เมื่อกี้จากตารางเราก็จะได้ว่า เศษ3ส่วน8ก็ต้องเอาเศษ3คูณ3ส่วน8คูณ3นะคะ บวกด้วยเศษ17ส่วน6ตรงนี้นะคะ6คูณ4 17ก็ต้องคูณ4ด้วยนะคะ ตัวนี้ชักลงมาเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ทำอะไรของเขานะคะ ทีนี้เมื่อได้แล้วนะคะ อยู่ในรูปของเศษส่วนคูณเศษส่วน ก็เอาเศษคูณเศษ เอาส่วนคูณส่วนเหมือนกันนะคะ เอาดูต่อ3คูณ3ได้9 8คูณ3ได้24 17คูณ4ได้68 6คูณ4ได้24มาถึงตรงนี้เป็นไงแล้ว ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ถ้าส่วนเท่ากันเราก็สามารถที่จะบวกกันได้เลย บวกเฉพาะตัวเศษนะคะ ลูกตัวส่วนไม่ลบไม่บวกนะคะ ได้แล้วตกลงในวงเล็บนี้ก็จะได้เท่ากับ9บวก68ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ68เอามา2ก็เป็น70ก็เป็นเศษ77ส่วน24ตรงนี้นะคะ ต่อไปเมื่อทำในวงเล็บเสร็จแล้วนะคะ จากตรงนี้เนี่ยมาตรงนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ตามขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะลบแล้ว ทีนี้เราจะมาลบแล้วในนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวลบนี่เป็นจำนวนคละนะคะลูก เราจะต้องทำจำนวนคละอยู่ในรูปของเศษเกินโดยการเอาส่วนเนี่ยนะคะไปคูณกับจำนวนเต็ม4คูณ1ได้4บวก1เป็น5ก็เป็นเศษ5ส่วน4นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ อยู่ในรูปการลบเศษส่วนกับเศษส่วน แต่เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ24กับ4 สองจำนวนนี้นะคะลูกสังเกตนะคะว่าเราสามารถที่จะเขียน4ให้เท่ากับ24ได้โดยการเอา4มาคูณเลยคะ สูตรคูณนะคะ สูตรคูณน้องต้องท่องสูตรคูณได้4คูณ6 4คูณ6ก็คือต้องเอา6มาคูณ5แล้วต้อง6มาคูณ4ตัวตั้งนะคะ ลงมาเหมือนเดิม ไม่ต้องทำอะไรของเขาลบด้วย4คูณ6 5คูณ6 5คูณ6ได้30 4คูณ6ได้24ก็จะได้เท่ากับเศษ77ส่วน24ลบด้วยเศษ30ส่วน24นะคะทีนี้ต่อไปนะคะ เราก็เอาเศษมาลบกับเศษตัวส่วนลบกันไหมคะลูกไม่นะคะ ตัวส่วนไม่ต้องทำอะไรนะคะ77ลบด้วย30ก็เหลืออะไรคะลูกเหลือ47 เหลือเศษ47ส่วน24นะคะ77ลบ30ลบกันก็เหลือ47ส่วน24นะคะ47ส่วน24 47เศษ47ส่วน24นี้เป็นเศษเกินนะคะเราจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างง่ายก็คือทำให้เป็นจำนวนคละจำได้ไหมคะจำนวนคละนักเรียนชอบลืมนะต้องเอาเศษเป็นตัว ตั้งนะคะเอาส่วนไป หารได้กี่ครั้งคะ24 1 24ลบกันเหลือเศษ23ก็จะได้เท่ากับ1 นี่1เศษ23ส่วน24นะคะตรงนี้นะคะลูก ดูไว้แม่นนะคะเพราะ จากการที่คุณครูตรวจสมุดมาหลายคนนะคะพบว่านักเรียนนี่นะคะ จะเขียนเศษเกินในรูปของจำนวนคละเนี่ยผิดอยู่นะคะวันก่อนครูก็แจ้งไปแล้วเขียนผิดอยู่นักเรียนไม่ทราบว่าอันไหนคือจำนวนนับอันไหนคือเศษนักเรียนเขียนสลับกันนะคะตรงนี้ต้องจะไม่แม่น คำตอบตรงนี้คือจำนวนนับจำนวนเต็มตรงนี้คือเศษตัวหารนี่คือตัวส่วนนะคะ ตกลงก็สรุปได้ว่านะคะ3เศษ3ส่วน8บวก2เศษ5ส่วน6แล้วก็ลบด้วย1เศษ1ส่วน4นี้ จะมีค่าเท่ากับ1เศษ23ส่วน24นะคะนะคะลูกดูนะคะ โอเค ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะตัวอย่างที่2ลูกดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2มีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายคูณนะคะ ถ้ามีลบกับคูณนี่เราทำอย่างไรจำได้ไหมคะ3ขั้นนะคะข้อตกลง3ขั้น ขั้นที่1ว่าไงลูกทบทวนหน่อยนึง ขั้นที่1คำนวณในวงเล็บก่อนขั้นที่2เมื่อคำนวณในวงเล็บแล้วนะคะถ้ามีคูณหรือหารก็ให้คำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ ถ้ามีบวกหรือลบก็ให้คำนวณจากซ้ายไปขวา ทีนี้เรามาดูว่า ตรงนี้นะคะในข้อนี้มีลบกับคูณลูกดูสิคะเราต้องทำอันไหนก่อนคะ ไหนคะ เก่งมากค่ะเราต้องทำคูณก่อนนะคะทีนี้เรามาดู เมื่อเราทำคูณก่อนเราก็เอาตรงนี้ใส่วงเล็บไปเลยปึ๊บปึ๊บใส่ไว้แล้วนะคะทำแสดงว่าทำตรงนี้ก่อนนะคะในวงเล็บนะใส่วงเล็บไปเพื่อนแล้วนะ ต่อไปนะคะตัวตั้งเราก็เอาลงมาเหมือนเดิมตัวนี้ยังไม่ทำอะไรก่อนนะ ลบด้วย จำนวนนับคูณด้วยเศษส่วนทำไงแล้วคะจำได้อีกไหม เก่งมากจำได้นะคะจำนวนนับคูณด้วยเศษส่วนเราก็ต้องเอาจำนวนนับคูณด้วยตัวเศษตัวส่วนคงเดิมก็คือเอา15ไปคูณกับ2และตัวส่วนคือ27คงเดิมนะคะ ต่อไปถ้าเป็นแบบนี้เราก็เอา15คูณ2แล้วนะคะ ตัวตั้งก็ชักลงมาเหมือนเดิมนะคะเรายังไม่ทำอะไรลบด้วย15คูณ2ได้อะไรคะ15คูณ2ได้30 30ส่วน27นะคะตรงนี้บางคนบอกว่าน้องไม่คูณนะน้องตัดทอนกันก่อนเพื่อเลขน้อยลงตัวไหนตัดทอนได้คะ15กับ27อ๋อแม่อะไรลูกแม่3 3อะไรคะ3 5 15 3 9 27ข้างบนก็เหลือ5คูณ2ได้10ส่วน9ทีนี้มาดูนะคะว่าบางคนก็บอกว่าเขาไม่ตัดทอนก็คูณกันเลย มาดูตรงนี้นะคะเรามาตัดทอนตรงนี้ได้ไหมมีค่าเท่ากันไหม3 9 27 3 1 3 3 0 0เท่ากันไหมคะเท่ากันนะคะแต่การตัดทอนตรงนี้นะคะทำให้เลขน้อยลงนะคะนักเรียนโอกาสที่จะคูณเลขผิดนั้น มีน้อยนะคะ ต่อไปตอนนี้ในวงเล็บเสร็จแล้วนะคะเหลือเท่านี้แล้วนะคะต่อไปเราก็มาทำในเครื่องหมายลบ ตัวตั้งเป็นจำนวนคละตัวลบเป็นเศษส่วนเราจะต้องเขียนจำนวนคละอยู่รูปเศษเกิน ก่อน2คูณ2ได้4บวก1ก็เป็น5ก็เป็นเศษ5ส่วน2ลบด้วยเศษ10ส่วน9นะคะ ทีนี้ตรงนี้เรามาดูต่อนะคะ2กับ9นะคะเราจะทำส่วนให้เท่ากันทำส่วนให้เป็นอะไรดีคะลูก2คูณ9 9คูณ2ก็ทำส่วนให้เป็น18นะคะก็จะได้เท่ากับ ตัวหน้าก็คือเศษ5ส่วน2คูณด้วยเศษ9ส่วน9ลบด้วยตัวหลังก็คือเศษ10ส่วน9คูณด้วยเศษ2ส่วน2นะคะ ดูต่อนะคะเมื่อคูณกันแล้ว เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน9 5 45 2 9 18 10คูณ2ได้20 9คูณ2ได้18ก็จะได้เท่ากับเศษ45ส่วน18ลบด้วยเศษ20ส่วน18ทีนี้นะคะ จากบรรทัดนี้ลงมาบรรทัดนี้ปึ๊บปึ๊บตอนนี้ ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ถ้าส่วนเท่ากันเราก็ต้องนำเศษมาลบกันได้เลย เศษมาลบกันได้เลย45ลบ20ก็เหลือ เศษ25ส่วน18ตัวส่วนคงเดิม ตรงนี้นะคะเศษ25ส่วน18นี้เป็นเศษเกินนะคะเราจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างง่าย ก็คือทำให้เป็นจำนวนคละ ทบทวนอีกรอบหนึ่ง จุดนี้นักเรียนชอบทำผิด25ตั้งเอา18ไปหาร18 1 18ลบกันเหลือ7ก็เท่ากับ1เศษ7ส่วน18นี่คือคำตอบ นะคะ ก็จะได้ว่า2เศษ1ส่วน2ลบ15คูณด้วยเศษ2ส่วน27มีค่าเท่ากับ1เศษ7ส่วน18ตอบ1เศษ7ส่วน18นะคะ โอเคเป็นไงลูก ลูกเข้าใจไหม ไม่เข้าใจเปิดไปดูย้อนหลังได้นะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยเดี๋ยวจะให้นักเรียนทดลองทำสักข้อหนึ่งนะคะ อันนี้ครูปิดนะคะอ้าวลูกเอาสมุดขึ้นมาเลย ลองทำดู เศษ18ส่วน5หารด้วย9คูณด้วย1เศษ2ส่วน7ก่อนที่จะทำนะคะลูกจะต้อง นึกถึง ข้อตกลงเกี่ยวกับลำดับขั้นคำนวณก่อนนะคะมี3ขั้น1คือทำในวงเล็บก่อน2ถ้ามีคูณกับหารทำจากซ้ายไปขวา ขั้นที่3บวกหรือลบให้คำนวณจากซ้ายไปขวา นะคะ อันนี้คุณครูถามนะแล้วหารกับบวกทำอะไรก่อนคะ เก่งมากค่ะทำหารก่อนเพราะว่าหารอยู่ในขั้นที่2บวกหรือลบอยู่ในขั้นที่3นะคะโอเค เป็นไงคะอันดับแรกเลย จาก ประโยคนี้นะคะ นะคะประโยคสัญลักษณ์นี้ลูกจะทำอันไหนก่อนดีอันนี้อยู่ในขั้นไหนคะ เขาไม่มีวงเล็บให้อยู่ในขั้นที่2ก็คือคูณกับหารก็ต้องทำจากซ้ายไป ขวาแล้วก็ทำอันไหนก่อนเอ่ย ทำอันนี้ก่อน ก็เท่ากับ ในวงเล็บนี่คือเศษส่วนหารด้วยจำนวนนับก็เท่ากับเศษส่วนตัวตั้งคงเดิม คูณด้วยส่วนกลับส่วนกลับเศษ9ส่วน1ก็เป็นเศษ1ส่วน9วงเล็บปิดแล้วก็คูณด้วย1เศษ2ส่วน7ดูสิคะของใครเหมือนของครูบ้าง ต่อไปนะคะในวงเล็บทีนี้ ทอนให้เป็นอย่างต่ำได้ไหมได้ไม่ได้ สมมุติว่าไม่ทอน18คูณ1ได้เลย ก็เป็นเศษ18 9คูณ5ได้ เศษ45คูณด้วย1เศษ2ส่วน7 ก็เท่ากับตัวตั้งคูณจำนวนคละก็เป็นตัวตั้งคงเดิม คูณด้วย7 1 7ก็เป็นเศษ9ส่วน7ใช่ไหมคะ9ส่วน7มองชัดไหม เศษ9ส่วน7ถอนได้ไหมคะ ถอนได้9 1 9 9 5 45ข้างบนก็เหลือก็เป็น18คูณ1ก็ได้18ส่วนเลยคะ35ตรงนี้คุณครูตัดทอนให้แล้วแต่ตรงนี้คุณครูไม่ตัดทอนสมมุติว่าครูตัดทอนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะสมมติ เศษ18ส่วน5คูณด้วยเศษ1ส่วน9คูณด้วย1เศษ2ส่วน7ก็เท่ากับ9 1 9 9 2 18 2คูณ1ก็ได้2 5คูณ1ก็ได้5คูณด้วยตัวนี้ชักลงมาก็เป็น1เศษ2ส่วน7ก็เท่ากับ ตัวนี้ก็ชักลงมาเศษ2ส่วน5ทำให้เป็นเศษเกิน7 1 7ก็เป็นเศษ9ส่วน7แต่เศษส่วนคูณด้วยเศษส่วนก็คือเอาเศษคูณเศษ2คูณ9ได้18ส่วนคูณส่วนนะ คูณ7ได้35ได้คำตอบครับ ในของใครถูกบ้างคะ เช็คดูสิคะของลูกถูกไหม ตรงกับของคุณครูหรือเปล่า นะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจดีขึ้นนะคะ อย่าลืมนะไม่เข้าใจสงสัยเปิดไปดูคลิปวิดีโอได้นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ทำแบบฝึกที่ 1.20 1.20 1.20 ข้อ 6 8 ถึง 10 รวมแล้วกี่ข้อคะ3ข้อว่า4ข้อ อธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ ข้อที่6แล้วก็8ถึง10เนี่ยคำว่า8แล้วขีดถึง10นี่ก็คือ8 9 10 8 9 10นะคะรวมแล้วทั้งหมด4ข้อนะคะ ทำในหนังสือแบบฝึกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะ ขอจบการ จัดการการสอนนะคะเรื่องการ บวกลบคูณหารและ บวกลบคูณหารและคูณของเศษส่วนจำนวนคละ3จำนวนนะคะแบบไม่มีวงเล็บไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบให้นะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะมีความสุขกับการเรียนที่บ้านนะคะอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะคะอย่าลืมเป็นเด็กดีนะคะเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูนะคะ นะคะแล้วก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ปลอดภัยจากโรคระบาดในช่วงนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ